โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ออกหน่วยตรวจสุขภาพฟรีให้กับชาวบ้าน ภายใต้ โครงการหมอหน้าบ้าน บริเวณขุมน้ำชุมชนท่าเรือใหม่ ตำบลรัษฎา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต นำโดยเจ้าหน้าที่แผนกเวชกรรมสังคม ออกหน่วยตรวจสุขภาพฟรี ภายใต้โครงการ หมอหน้าบ้าน บริเวณขุมน้ำ ชุมชนท่าเรือใหม่ ตำบลรัษฎา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นการตรวจคัดกรองเบาหวาน ความดันโลหิต ตรวจวัดสายตา และการตรวจโรคเจ็บป่วยทั่วไป เป็นต้น โดยจะมีการซักประวัติพบแพทย์เพื่อประเมินอาการและรับยา หากแพทย์ประเมินว่าอาการฉุกเฉินวิกฤต จะนำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลทันที ทั้งนี้ อย่างที่โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ภายใต้การบริหารงานของนายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้เน้นย้ำมาโดยตลอดว่า การป้องกันดีกว่าการรักษา ซึ่งการคัดกรองโรคเบื้องต้น หากตรวจพบในระยะเริ่มต้น จะสามารถเร่งดูแลรักษา ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ให้ห่างไกลโรคต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทัศนีแก้วคล้ายค่ะ ประธานอสมหมู่เจ็ดค่ะ ค่ะ วันนี้ได้ลงพื้นที่ ขุมน้ำท่าเรือใหม่นะคะ ของตำบลรัศดาหมู่ที่เจ็ดค่ะ เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลอบจลงมานะคะ ลงมาตรวจความดันนะคะก็ความดันเบาหวานนะคะ ก็เจอความดันนะคะ บางท่านก็ความดันสูงเยอะนะคะ ก็ต้องรีบทำเอกสารเพื่อที่จะส่งตัวคนไข้ ไปส่ง โรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ต้องขอขอบคุณทีมงานอสม หมู่ที่เจ็ดด้วยนะคะ ได้ลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอบจนะคะ วันนี้ก็ต้องเสียสละค่ะ อากาศก็ร้อนนะคะ แล้วก็ฝากถึงประชาชนทั่วไปนะคะ ให้ดูแล สุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดนะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ก็อย่าออกนอกบ้านนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะค่ะ ฝากด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพไว้ด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป้าชื่อนางสาววาสนาหนูนุ่ม ดีใจมากวันนี้ที่ได้มาตรวจ เพราะว่าบางทีป้าก็ไม่ค่อยได้ไปที่โรงพยาบาล ประหยัดค่ารายจ่ายค่าเดินทางอีกอย่างเหมือนป้าแบบนี้ ขับรถไม่เป็น ขับรถไปที่โรงพยาบาลไปโน่นไปแล้วก็จะตรวจแบบนี้ไปไม่เป็นแต่วันนี้อยู่ใกล้บ้านไง อยู่ในชุมชน อยู่ในชุมชนแบบนี้คือว่ามากันได้เดินมาได้ ดีมากๆ ขอบคุณมาก แล้วก็ที่หมอการที่ว่าหมอมาพบประชาชนแบบนี้คือดีมากๆเลย ก็อยากให้มาแบบเดือนละครั้งหรือว่าเดือนสองครั้ง ดีมากๆ